สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า บุคคลที่ตรัสรู้แล้วอย่างสมบูรณ์แบบเนี่ยท่านใช้ชีวิตในแต่ละวันยังไงกันนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกิจวัตรประจำวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันครับ ซึ่งเป็นกิจวัตรที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณา และระเบียบวินัยที่น่าทึ่งมากๆเลยครับ คำถามนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าคำตอบของมันเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่บันทึกในประวัติศาสตร์เฉยๆนะครับ แต่มันคือแผนที่ชีวิตที่ชี้ให้เราเห็นเลยว่าชีวิตที่อุทิศเพื่อประโยชน์สุขของคนอื่นอย่างแท้จริงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง และนี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาสำรวจไปพร้อม ๆ กันในวันนี้ กิจวัตรของพระพุทธองค์นะครับ ถูกจัดแบ่งไว้อย่างเป็นระบบเลย เป็น ห้า ช่วงเวลาหลักๆ หรือที่เราเรียกกันว่าพุทธกิจ ห้า ค่ะ ก็อย่างที่เห็นบนจอนี้เลย แต่ละส่วนเนี่ยเชื่อมโยงกันแบบน่าอัศจรรย์มาก ครอบคลุมทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลย สะท้อนให้เห็นถึงการทำงานเพื่อสรรพสัตว์แบบที่ไม่เคยมีวันหยุดเลยจริง ๆ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ช่วงแรกกันเลยดีกว่า เอาละครับ ยามรุ่งอรุณของวันใหม่เริ่มต้นขึ้น พร้อมกับพระกรณียกิจแรกของวันเลย ซึ่งก็คือช่วงเวลาที่พระองค์จะเสด็จออกไปโปรดสรรพสัตว์แล้วก็มหาชนด้วยพระองค์เองครับ การเสด็จบิณฑบาตในทุกๆเช้าของพระพุทธองค์เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่การเดินเพื่อรับอาหารนะ แต่มันคือการแสดงออกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ยิ่งใหญ่ และที่น่าทึ่งก็คือ ในทุกๆย่างก้าวที่พระองค์เสด็จไป เต็มไปด้วยปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่แสดงให้เราเห็นว่า แม้แต่จักรวาลก็ยังพร้อมใจกันแสดงความเคารพสูงสุดครับ ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ขณะที่พระองค์กำลังย่างพระบาทไปเนี่ย พื้นดินที่เคยขรุขระก็กลับราบเรียบสนิท มีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับทุกฝีก้าว โอ้โห แล้วยังมีสายลมที่พัดเอาดอกไม้หอมๆมาโปรยปลายตลอดทางอีก นี่มันไม่ใช่แค่ปาฏิหาริย์ธรรมดานะครับ มันเหมือนกับการเฉลิมฉลองของธรรมชาติ เพื่อต้อนรับการมาถึงของผู้เป็นที่พึ่งของโลกอย่างแท้จริง ความมหัศจรรย์นะครับ ไม่ได้หยุดอยู่แค่ภาพที่เราเห็นนะ แต่ยังรวมไปถึงเสียงด้วย คือเหล่าสรรพสัตว์ต่างๆ ก็จะพากันส่งเสียงที่ไพเราะที่สุดออกมา แม้กระทั่งเครื่องดนตรีที่ไม่มีใครเล่น ก็ยังบรรเลงเพลงขึ้นมาเองได้ มันเหมือนการประสานเสียงแห่งความเคารพจากทุกชีวิตเลยครับ เพื่อต้อนรับพระพุทธองค์ และนี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดเลยครับ คือหลังจากที่เสวยภัตตาหารเสร็จแล้ว พระองค์ไม่ได้ให้คำสอนแบบเดียวกันกับทุกคนนะครับ แต่จะทรงใช้พระญาณของพระองค์ ตรวจดูจิตใจของผู้คนก่อน แล้วจึงทรงแสดงธรรมที่เรียกได้ว่า ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับคนคนนั้น เพื่อให้เขาได้รับประโยชน์สูงสุดจริง ๆ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณที่น่าอัศจรรย์ใจมากๆครับ คือแค่พระธรรมเทศนาครั้งเดียวเนี่ย บางคนได้พบที่พึ่งในพระรัตนตรัยเป็นครั้งแรก บางคนตั้งมั่นในศีลห้าไปตลอดชีวิต และก็มีบางท่านนะครับ ถึงกับบรรลุธรรมชั้นสูงเป็นพระอริยบุคคล หรือแม้กระทั่งตัดสินใจออกบวชเลย เนี่ยแหละครับ คือประสิทธิภาพสูงสุดของการสอนที่ปรับให้เข้ากับผู้ฟังแต่ละคนอย่างแท้จริง เอาล่ะครับ หลังจากที่โปรดมหาชนในช่วงเช้าไปแล้ว พอมาถึงช่วงบ่าย กิจวัตรของพระองค์ก็จะย้ายเข้ามาในพระวิหาร ซึ่งคราวนี้จะเป็นการให้การอบรมที่เข้มข้นยิ่งขึ้นครับ แก่พระภิกษุสงฆ์และก็สาธุชนที่ติดตามมาฟังธรรมกัน พระองค์จะทรงให้โอวาทที่ปลุกเร้าจิตใจของเหล่าภิกษุอยู่เสมอเลยครับ อย่างเช่น พระดำรัสนี้ เป็นการย้ำเตือนอยู่ตลอดว่า โอกาสที่เราจะได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติธรรมเนี่ย มันล้ำค่าแล้วก็หาได้ยากขนาดไหน ก็จะคล้ายๆ กับการสอนมหาชนในช่วงเช้าเลยครับ คือพอให้โอวาทโดยรวมเสร็จแล้ว พระองค์ก็จะทรงมอบโจทย์กรรมฐานที่เหมาะกับจริตนิสัยของภิกษุแต่ละรูปโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมตตา อสุภะหรืออานาปานสติ เพื่อให้ทุกคนสามารถปฏิบัติได้อย่างตรงจุด แล้วก็ก้าวหน้าได้เร็วที่สุดครับ และพระมหากรุณาของพระองค์ก็ยังคงดำเนินต่อไปไม่หยุดครับ พอถึงช่วงเย็นๆ เมื่อสาธุชนที่เสร็จจากภารกิจการงานของตัวเองแล้ว มารวมตัวกันอีกครั้ง พระองค์ก็จะทรงแสดงธรรมเทศนาอีกรอบหนึ่ง โดยปรับเนื้อหาให้เข้ากับผู้ฟัง และสถานการณ์ใดตอนนั้นๆ เป็นการทำงานเพื่อมหาชนแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยจริง ๆ ครับ และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ผมว่าน่าทึ่งที่สุดของวันแล้วครับ นั่นก็คือเวลากลางคืน หลายคนอาจจะคิดว่านี่คือเวลาพักผ่อนใช่ไหมครับ แต่สำหรับพระพุทธองค์แล้ว มันคือการเริ่มต้นภารกิจที่ขยายขอบเขตออกไป ไกลเกินกว่าโลกมนุษย์ของเราอีกครับ สไลด์นี้สรุปภาพรวมของพุทธกิจยามราตรีได้ชัดเจนมากเลยครับ จะเห็นว่าไม่มีช่วงเวลาไหนที่ว่างเว้นเลยจริง ๆ ตั้งแต่หัวค่ำที่ทรงให้เวลากับพระสงฆ์พอเที่ยงคืนก็ทรงต้อนรับเหล่าทวยเทพ และไปจบลงในยามใกล้รุ่งด้วยการปฏิบัติส่วนพระองค์ เป็นตารางเวลาที่ทรงพลังและน่าทึ่งมากๆ ลองดูความแตกต่างของผู้ที่มาเข้าเฝ้าในสองยามแรกสิครับ ยามแรกคือเหล่าภิกษุสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ในโลกมนุษย์ของเรานี่แหละครับ แต่พอเข้าสู่ยามที่สองปุ๊บ ผู้เข้าเฝ้ากลับเป็นเหล่าเทพและพรหมจากทั่วทุกสารทิศในหมื่นโลกธาตุเลยนะครับ นี่มันคือการประชุมระดับจักรวาลของจริงเลยครับ พอมาถึงยามสุดท้ายของคืนนะครับ เราจะเห็นถึงความสมดุลที่น่าทึ่งมากๆ พระองค์จะเริ่มต้นด้วยการเดินจงกรมก่อน เพื่อผ่อนคลายพระวรกาย จากนั้นก็จะทรงบรรทมในท่าสีหไสยาสน์ซึ่งเป็นการพักผ่อนอย่างมีสติเต็มร้อย และเมื่อตื่นบรรทม ก็จะทรงเริ่มต้นภารกิจที่สำคัญที่สุดของวัน นั่นก็คือการใช้พุทธจักษุสอดส่องไปทั่วทั้งโลกครับ พุทธจักษุเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับเรดาร์แห่งความกรุณาเลยครับ มันทำให้พระองค์ทรงเห็นได้ทันทีเลยว่า ในวันรุ่งขึ้นเนี่ย มีใครในโลกบ้างที่บารมีสุกงอมเต็มที่แล้ว พร้อมที่จะรับฟังธรรมเพื่อการหลุดพ้น คือพระองค์ไม่ได้รอให้คนมาหานะครับ แต่ทรงวางแผนที่จะเสด็จไปหาพวกเขาเองเลย นี่แหละครับ คือการทำงานเชิงรุกของพระปัญญา และพระมหากรุณาอย่างแท้จริง จะเห็นได้เลยนะครับว่ากิจวัตรทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเล่าที่น่าตื่นเต้นเฉยๆนะ แต่มันคือต้นแบบของไตรสิกขาที่สมบูรณ์แบบที่สุด การออกไปโปรดสรรพสัตว์ก็คือศีล การบำเพ็ญเพียรตลอดคืนก็คือสมาธิ และการใช้พุทธจักษุเพื่อช่วยเหลือผู้คนก็คือปัญญา ทั้งหมดนี้เป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้เราเดินตามบนเส้นทางธรรมครับ และนี่ก็คือบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดครับ กิจวัตรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของพระพุทธองค์ คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนเลยว่า มนุษย์คนหนึ่งสามารถฝึกฝนตนเองจนไปถึงจุดสูงสุดได้ขนาดไหน มันการประกาศให้เรารู้ว่า ความกรุณาที่ไร้ขีดจำกัด และวินัยอันสมบูรณ์แบบนั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปได้จริง และนี่คือต้นแบบที่น่าตื่นเต้นที่สุด ที่เราทุกคนสามารถน้อมนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาชีวิตของเราเองได้ครับ และสุดท้ายนี้ครับ จากกิจวัตรอันเป็นเลิศของพระพุทธองค์ ก็ขอให้เป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ ให้ทุกท่านได้หมั่นเจริญไตรสิกขา ซึ่งก็คือศีล สมาธิ ปัญญา เพื่อนำพาตนเองให้พ้นไปจากความทุกข์ในวัฏสงสาร และได้เข้าถึงความสุขอันยอดเยี่ยม คือนิพพานโดยเร็วพลันเทอญ